สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผมในช่วงของ Top สิบเอ็ด วันนี้ก็กลับมาพบกับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับที่ติดตามแอดมินแล้วก็ มาร่วมคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆนะครับกับแอดมินนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดมินนะครับเข้ามาพูดคุยนะฮะ ในประเด็นต่างๆกับแอดมินนะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ <coughs> วันนี้มีคอมเมนต์จากคุณอ่า user อาร์ ที นะครับบอกว่าทำคลิปเกมวัดดวงทีครับโอเคนะฮะ เกมวัดดวงนะฮะ แล้วก็คุณสุภคราบอกว่าแอดครับซ้อมตามแอด เปลี่ยนแผนหลายแผนแต่ก็แพ้รวดแก้ยังไงดีครับแนะนำหน่อยครับขอบคุณครับอืม อ่ะโอเคเดี๋ยวต้อง เอ่อทักไลน์กันเข้ามาคุยกันเป็นการส่วนตัวแล้วนะครับสำหรับ เอ่อคุณสุภครานะครับก็เดี๋ยวแอดมินจะส่งลิงก์ไลน์ไปให้นะครับเดี๋ยวทักเข้ามาคุยกันนะครับหรือว่าเราเป็นเพื่อนกันในไลน์แล้วก็ทักมาได้นะครับ เอาเป็นกันว่าเดี๋ยวแอดมินจะ ช่วยแก้ให้นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาหนักๆนะครับที่ เอ่อ อาจจะมีปัญหาในเรื่อง อ่าไม่ค่อยชนะนะครับไม่ค่อยเป็นไปตามเป้าหมาย สักเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวว่ากันนะครับ <coughs> สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็มีคิวเตะประมาณเที่ยงนะฮะเที่ยงสามสิบสามนะฮะสำหรับ เอฟ ซี นะครับก็ที่แซงขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงได้สำเร็จนะครับ นี่นะครับ เมื่อวานเอาชนะทีมอันดับ หนึ่งนะฮะก็คือ Arsenal เอฟ ซี นะครับเป็นการชิง เป็นการชิงขึ้นจ่าฝูงนะครับแล้วก็ สองขีด เอฟ ซี ก็เอาชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับก็นำในอันตารางอันดับอยู่ตอนนี้เจ็ดนัดนะครับ เจ็ดนัดนะครับได้ไปยี่สิบเอ็ดแต้มเต็มเลยนะครับ ชนะรวดเลยนะครับ ก็มาลุ้นกันว่า จบที่ยี่สิบหกนัดแอดมินจะ ได้กี่แต้มจะได้เป็นแชมป์หรือเปล่านะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สอบถามกัน นะฮะคอมเมนต์กันเข้ามาเกี่ยวกับ กิจกรรมเกมวัดดวงนะครับเดี๋ยวแอดมินพาไป ทำความรู้จักกับกิจกรรมนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับกิจกรรมเกมวัดดวงเนี่ย จะมี เขาเรียกว่าอะไรมี ไอเทมต่างๆนะครับ กติกามันก็จะอยู่ตรงมุมขวาเนี่ยนะครับ เป็นการเลือกลูกบอลนะฮะ ทายนั่นแหละ เป็นการทายลูกบอลนะครับ ทาย ในลูกบอลก็จะมีของรางวัลนะครับ แล้วก็จะมี หนึ่ง ลูกบอลจะเป็นใบแดงนะครับ เมื่อเจอใบแดงก็จะหยุดเล่นนะครับ ถ้าจะเล่นต่อก็ต้องใช้โทเค็นใน ในการ <coughs> เล่นต่อนะครับ แล้วก็ทุกๆห้าเลเวลจะมี Lucky Level ซึ่งมีไอเทมต่างๆมากมายให้เพื่อนๆนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็คือเราก็ทำการเลือกลูกบอลเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปลองเล่นดูนะครับ เนี่ยนะครับ อ่ะ เล่นนะครับ จะต้องใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ แอดมินได้รางวัลมาแล้วแต่ยังไม่ได้รับ นะครับ ยังรับไม่ได้มันต้องอยู่ในช่วง ไอ้นั่นนะครับ ตัวนี้ตั๋วของแอดมินหมดแล้ว ถ้าจะเล่นต่อก็ต้องซื้อตั๋วนะครับ หนึ่งตั๋ว ยี่สิบเก้า โทเค็นครับ นะครับ ซึ่งแพงเหลือเกินครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแอดมินออกไปที่ ออกไปที่ทีมชุดเล็กแล้วกันนะครับ แอดมินจะพาออกไปที่ทีมชุดเล็กนะครับ คือสอเครดิตอะคาเดมี่นะครับ ซึ่งแอดมินมีตั๋วอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องลองไปดูนะครับ กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่มีเพื่อนๆหลายคนให้ความสนใจแล้วก็เล่นนะครับ ก็ถือว่า อย่าไปเครียดกับมันมากนะครับ อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะครับ แอดมินก็จะมีตั๋วอยู่หนึ่งใบนะครับ นี่ นะครับ สามารถเล่นได้นะครับ มีตั๋วค้างอยู่หนึ่งใบนะครับ ก็กดเล่นเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ก็จะมีของรางวัลให้เรานะฮะ เลือกนะครับ มีเลเวลหนึ่งถึงเลเวลหกสิบนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ของรางวัลที่ซ่อนอยู่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ นะครับ ด่านแรกนะฮะ แล้วก็ระดับห้านะครับ จะเป็นฝั่งนี้นะครับ ระดับห้านี้จะมีโทเค็นอยู่สามโทเค็นนะครับ พวกนี้นะครับ นี่คือระดับห้า อันนี้ระดับหนึ่งนะครับ เราก็เล่นระดับหนึ่งก่อน อ่ะ เพื่อนๆเลือกตัวไหนดีนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะขอเลือกตรงกลางแล้วกัน ตรงกลางขวาแล้วกันนะครับ ตรงนี้ปึ๊บ อ่า นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะไปเลเวลสอง เลเวลสองเราเลือกตรงไหนดี เลือก เอ่อ ขวามือหรือเปล่า ปึ๊บ อ่า อย่างนี้ครับ มันก็จะมีใบแดงเห็นไหมครับ ใบแดงอยู่ตรงนี้ ทีนี้มันจะเหมือนมันจะมาทางนี้แล้วนะ เราเราลองไปทางนี้ดูไหมครับ ทาง เอ่อ ขวามือ เอ้ย ซ้ายมือ อ่า นี่ไง ได้โทเค็นมาหนึ่ง แบบนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ ทีนี้เราจะต้องผ่านด่านนี้ให้ได้เพื่อที่จะไป อ่า lucky number เอาตัวไหนดีครับ เลือกตัวไหนดี ถ้าเจอใบแดงคือหยุดเลยนะครับ อ่า หยุดเลยครับแบบนี้ เจอใบแดงหยุดเลย แล้วถ้าจะเล่นต่อนะครับ ก็คือต้อง ต้องใช้ห้าโทเค็นนะครับ อ่า ลองเล่นต่อดูนะครับ ได้เลือกได้อีกใบหนึ่ง อ่า โอเค อ่า ได้ห้าสิบนะครับ โอ้ โทเค็นสองโทเค็นอยู่ฝั่งนี้อ่ะ lucky ครับ lucky ก็มาถึงด่านที่ห้า อ่า ได้ โอ้โห เสียดายนะครับ ได้หนึ่งโทเค็น เป็นไงครับ ตอนนี้รางวัลอยู่ฝั่งนี้ เราได้อะไรบ้างแล้วนะครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ ลอง ลองเลเวลหกแล้ว อ่า มาลองดูนะครับ ของรางวัลตรงเป็น lucky จะอยู่เลเวลสิบนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ใบแดงมันอยู่ตรงนี้นะ มันน่าจะหายไปแล้ว ลองดู อ่า หายไปแล้วครับ ใบแดงไปทางนู้นแล้ว ตัวนี้ ครับ โทเค็นจะอยู่ตรงนี้ ตัวที่สองจากขวามือ อืม เดี๋ยวลอง ลองดูครับ อ่า ใช่จริงๆด้วยครับ โทเค็นอยู่ตรงนี้ครับ อืม ใบแดงคิดว่าจะอยู่ที่เดิมไหมครับ เพื่อนๆคิดว่าใบแดงจะอยู่ที่เดิมไหม ได้สี่โทเค็นแล้วนะครับ ตอนนี้เรา เรา เราต้องการอีกโทเค็นหนึ่งโทเค็นเพื่อคืนทุนนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะพอแค่นี้ก็ได้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวแอดมินลองไปต่อลองดูนะ เดี๋ยวลองไปต่อลองดูครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ อ่า แอดมินจะเลือกตัวที่สองจากซ้ายมือครับ อ่า เจอใบแดงแล้วครับ ถ้าจะเล่นอีกต้องใช้สิบห้าโทเค็นแล้วครับ ทีนี้ ซึ่งก็คงจะไม่เล่นแล้วล่ะครับ เพราะว่าจะเปลืองโทเค็นไปเฉยๆนะครับ ก็ยอมแพ้แล้วก็ หยุดดีไหม หรือว่านะครับ จะเนี่ยครับ จะเอา สิบห้า แล้วก็ได้ตัวนี้มานะครับ สิบห้า ก็ลบสี่ก็เหลือสิบเอ็ด แสดงว่าเราเราเสียไปสิบเอ็ด ลองดูครับ เล่นต่อ แอดมินเมื่อกี้โทเค็นจะอยู่ตรงไหน อ่า ได้มาสี่ครับ อืม ทีนี้เป็นแปดแล้วครับ เรา เราจ่ายไป ห้า นะครับ เราจ่ายไปห้าบวกสิบห้า เราจ่ายไปยี่สิบครับ ตอนนี้เรายังขาดทุนอยู่นะครับ ก็นะครับ ยังไงดีครับ จะเล่นต่อหรือเปล่านะครับ ถ้าเราเล่นต่อแล้วไม่โดนนะครับ เราจะได้ไปเลเวลสิบซึ่งเป็น lucky แต่ถ้าเรารับตอนนี้คือเราจะได้โทเค็นคืนมาแปดนะครับ กับของรางวัลนะครับ เอาไงดีครับ ตัดสินใจครับเอาโทเค็นเราพอมีครับลองลุ้นดูนะครับแอดมินจะลองลุ้นดู นะครับแอดมินเลือกตัวนี้ อ่าได้มาครับผมสิบสองครับผมแล้วก็ได้ lucky ด้วยนะครับ lucky ครับ อ่าได้ผู้เล่นไฟแรงด้วยนะครับ เอาละครับตอนนี้แอดมินจะพอแล้วนะครับเพราะว่าแอดมินจ่ายไปสิบห้า บวกห้าเป็นยี่สิบแสดงว่าแอดมินเสียไปแปดโทเค็นครับแอดมินจะพอแล้วนะครับแอดมินรับนะครับ รับนะครับปึ๊บ โอเคครับเรียบร้อยนะครับก็จะได้โทเค็นกลับคืนมานิดหน่อยครับก็ สรุปก็เสียไปนะครับก็ไม่ ไม่ดวงไม่ดีเท่าไหร่นะครับอ่ะโอเคนะครับ แล้วก็จะมีได้ทักษะมาเราก็ไปเติมให้นักเตะนักนักเตะที่เราจะเติมแน่นอนครับเป็นแรดฟอร์ดอยู่แล้วนะครับ คนเดิมคนเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะอะไรที่ได้จากกิจกรรมแอดมินจะใส่ที่คนเดียวนะครับ นี่แบบนี้ ผู้เล่นไฟแรงสองคน อ่ะ นัดไปดูก่อนครับว่านัดต่อไปเป็น อ่าใช่นัด ครับอ๋อไม่เอานะครับเอาไว้ไปลุ้นนัดลีกแล้วกันนะครับนัดครับนี่แอดมินไม่ค่อยเน้น นะครับ ซึ่งขนาดไม่ค่อยเน้นนะครับแอดมินก็เอาชนะมาได้ศูนย์ต่อต่อห้านะครับห้าศูนย์นะครับก็มีโอกาสที่จะ เข้ารอบแปดทีมนะฮะ ตอนนี้อยู่รอบสิบหกทีมมีโอกาสสดใสครับเข้ารอบแปดทีมแต่ก็ไม่เน้นนะครับ แอดมินไม่เน้นถ้วย บอลถ้วยนะครับแอดมินจะเน้นในเรื่องของ เอ่อบอล ลีกนะครับแอดมินจะไม่เน้นบอลลีก เพราะฉะนั้นบอลถ้วยก็จะไม่เน้นนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนะที่เราเล่นกันอยู่คือเกมวัดดวงนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะ ชอบและลองไปเล่นดูนะครับแต่ก็อย่าไปซีเรียสอะไรมันมากนะครับ ช่วงโทเค็นเราเอ่อมีความสำคัญนะครับอย่าไปซีเรียสกับมันมากแล้วก็เอาโทเค็นไปทิ้งเฉยๆนะครับ อย่าลืมฮะท่านใดที่ต้องการโทเค็นมาทำทีมนะแอดมินฝากไว้หน่อยร้านของคุณเกิดไกรวันนะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลายท่านทักมาว่าคุณเกริกไม่ค่อยอ่านไลน์แต่ก็ยังอ่านอยู่นะครับแอดมินส่งไปคุณเกริกก็อ่านอยู่นะครับแต่จะมีช่วงเวลาที่ติดต่อกันเป็นช่วงเวลานะครับ ก็คือเอ่อ สิบสองนาฬิกาถึงบ่ายสองนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะครับแล้วก็สองทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเกริกจะติดต่อกับเพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เปิดเครื่องไว้นะครับเปิดเสียงไว้เผื่อคุณเกริกติดต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ช่วงของ Top สิบเอ็ด ก็คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับแอดมินทำให้แอดมินไม่เหงานะครับ มีเพื่อนพูดคุยด้วย อย่าลืมใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเล่น Top สิบเอ็ด นะครับ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับ คนที่มีปัญหาเดี๋ยวแอดมินจะติดต่อกลับไป จะส่งลิงก์ไลน์ไปแล้วพูดคุยกันทางไลน์หลังไมค์ก็ได้นะครับ อาจจะต้องใส่รายละเอียดเยอะแยะนะครับ คุณสุปกรานะครับสุปกรานะครับ อ่ะโอเค วันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ